สวัสดีครับ ผมยุมิกิ Paroon เอง สวัสดีจ้ะ วันนี้จะมาเปิดกาชาในเกม Genshin Impact นะครับ วันนี้กาชาของนาฮิดะเข้ามาแล้วเนาะ วันนี้เราจะมาเปิดนาฮิดะกัน ฮานินาฮิดะ ออกมาจากในนี้ เอาออกมา เอาออกมา เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่าเนาะ งบมีอยู่แค่นี้ครับ มีแค่นี้แหละครับ อ่า ใช่ครับ มีแค่นี้แหละ กินดินมา แซ่บแซ่บ อ่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยเนาะ เลิก ข้ามเลยแล้วกัน ใช้ได้ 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 ใช้แงนอะไรเสียงรถเนี่ย มา เสียงรถออกมา กาชาแซ่บแซ่บ นาฮิดะ มาเที่ยว ข้ามกันเลยทันที โบ๊ะ ไม่เอา เลือกเรือ เลือกเรือ เรือเลย เรือเลย ผมก็ลืมเช็คว่า เอ๊ะ ผมเปิดครั้งก่อน เปิดไปเท่าไหร่ แต่น่าจะ อ่า ครั้งก่อนน่าจะเหลือเยอะ เอ่อ ไม่ ไม่เยอะสิ ไม่เยอะสิ น่าจะสดใหม่ ได้กี่ครั้งเนี่ย ประมาณสองครั้งหรือเปล่านะ ไป โอ้โห แสงสีม่วง โอ้โห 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 เป็นนี่มาให้ก็ได้นะ อืม อือหือ เข้มจังเลย นาฮิตะกลับบ้านเถอะ มา เนี่ยมารอรับแล้ว เข้มมากมาก เก็บไปหมดเลย หมดตัว หมดตัวกันแน่นอน เหลืออยู่พันสอง อ่ะ เปิดต่อ เปิดต่อ จนกว่าจะหมด อ่ะ หนึ่งครั้ง อ่ะ ลองอีกครั้ง สวัสดีเลเซอร์ อืม กลิ่นเกลือนี่ลอยมาคลุ้งเลย อืม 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 เกลือนี่ลอยมา เกลือนี่อะไรอะไรอะไร หิ่งเกลือเนี่ย เกลือลูกสุดท้ายแล้วนะ โอเค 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 ไม่มาก็ไม่มา ไม่มาก็ไม่มา ก็ได้ ก็ได้ เศร้าอะ เศร้าอะ เจอกัน เจอกัน
旅はいつか終わりを迎える。
เศร้าอะ <laughs>
慌てる必要はない。
ไม่ได้น้องกลับบ้าน เศร้าใจ เอาเป็นว่าคลิปกาชาในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ โอ้ย อย่างเกลือเลย ทำบุญวัดไหนดีนะ ไปทำบุญวัดไหนดี เศร้า เศร้าเลย เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย <laughs>